ผมสวัสดีสมาชิกท่านนะครับ เช้านี้ผมจะมาแบ่งปันเลขนิเคอิเช้าวันที่ 11 เดือนกันยายน ปี 2563 นะครับ นี่ผมฝากทุกท่านติดตามเหมือนเดิมนะครับ มาดูเลยนะครับว่า เช้านี้ผมจะได้เลขเด่นอะไรนะครับ ได้บอกสูตรด้วยนะครับ เช้านี้ใช้สูตร ผมใช้สูตร หน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างของนิเคอิบ่ายเมื่อวานนะครับก็คือ3นะครับผลเมื่อวานออก 54793 บวกกับ2บวกกับ3นะครับ สูตรวันนี้นะครับ โอเคครับ จะได้เลข หน่วยล่างก็คือ3มาบวกกับ2บวกกับ3โอเคครับ ได้เลขเด่น โอเคครับ3บวก2ก็เป็น5เด่น5แล้วนะครับ3 3เป็น6โอเคครับ คิดเลขไปในตัวเลยครับ ครับผมใช้ทุกท่านเล่นตัวนี้นะครับ โอเคครับ เลขเช้านี้ก็คือ ผมใช้ทุกท่านเล่น6โอเคครับ เช้านี้ชอบเลข6ครับ เน้นๆครับ เน้น6 1 6 2แล้วก็6 3ก็6 7โอเคครับถ้าเจาะไม่ตรงไงก็ขออภัยนะครับ เลขที่ชอบเน้นๆก็คือ เช้านี้ก็คือเลข63ครับ เน้นหนักนะครับ ครับเลขด้วยนะครับ เบิ้ลด้วยครับ5566โอเคครับได้เด่น5 6นะครับเช้านี้ วิ่ง6เน้นวิ่ง6นะครับลอง5ให้ขอทุกท่านโชคดีนะครับ สำหรับไทยสำหรับในขีเช้านี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับและกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้รับการแจ้งเตือนจากการวางเลขของผมนะครับ ขอให้ท่านโชคดีครับในขีเช้าวันสุดสัปดาห์นะครับ ยังไงก็เช้านี้ผมจะลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ โชคดีครับผม